ช่วงสุดท้ายของรายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะ มีสายเข้ามาค่ะ เป็นสายจากทางบ้านที่โทรมาปรึกษาปัญหาจากคุณธนิตนะคะ คุณธนิตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณธนิตคะเรียนเชิญเลยค่ะ
คุณธนิตเชิญเลยครับ
ครับเออพอดีผมผมติดเครดิตบูโรตอนประมาณเคลียร์ได้ปีปีกว่าแล้วครับปีนึงได้ฮะ
ค่ะ
โอเคคุณธนิตเป็นหนี้อะไรก่อนครับบอกผมนิดนึง
ครับ เป็นหนี้บัตรเทสโก้โลตัสแล้วก็เฟิร์สช้อย
บัตรเครดิตนะ
ครับ ครับโลตัส
โอเค
กับกับเฟิร์สช้อยครับ
ครับเอาไปซื้ออะไรครับถึงมีปัญหา
ก็ซื้อของแล้วก็เป็นเป็นบัตรเครดิตนะฮะเป็นเป็นคือซื้อของแล้วก็รูดรูดบัตรนะฮะเป็นเครดิตของโลตัสนะครับ
เออ ซื้อซื้อของซื้อซื้อพวกอะไรฮะอุปกรณ์เครื่องใช้
พวกอุปกรณ์เครื่องใช้ ชีวิตประจำวันนะฮะคือ
โทรทัศน์
คือครับ
โทรทัศน์สเตอริโอ
คือพวกพวกพวกไอของใช้ประจำวันนะครับพวกไอ
อ๋อโอเค
อุปโภคบริโภค
สบู่ยาสีฟันอะไรประมาณนี้คือไปช็อป
โอเค เสร็จแล้วมันมีมันมีหนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับพอมีหนี้ขึ้นมาแล้วมีหนี้ค้างชำระหรือเปล่าครับ
ใช้ ครับ ครับ อ่ามีหนี้ค้างชำระครับ
อ๋อมีหนี้ค้างชำระแล้วไม่ได้ไปจ่ายตามงวดใช่ไหมครับ
อ่าไม่ไม่ไม่ได้ไปจ่ายตามงวดแล้วก็เป็นหนี้มาประมาณปีคือคือคือติดติดเกรดติดแบ็คลิสต์นะครับ
ไม่ผมผมถามถามก่อน ทำไมอยู่ดีๆถึงไปจ่ายไม่ได้ตามงวดเพราะว่าของกินของใช้ รายได้เป็นไงครับมันมีปัญหาเรื่องรายได้
เพราะเอ่อมีมีมีปัญหา <laughs> มีปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องการเงินนะครับ
มีปัญหายังไงอะครับคุณธนิต
เอ่อหมุนไม่ทันนะครับ
แล้วเอาแล้วทำไมเอาไปหมุนอะไรครับจึงหมุนไม่ทันนะครับ
ก็ก็ช่วงช่วงนั้นพอดีทางแม่ป่วยเป็นเป็นโรคมะเร็งอะฮะขั้นขั้นสุดท้ายแล้วก็ต้องต้องกลับ
โอเค ก็เอาเงินไปหมุนไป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 รักษาก่อนใช่ไหมครับทีนี้
ครับครับ
มันก็เคยกลายเป็นมีหนี้เกิดขึ้นแล้วหนี้นะไม่ได้ใช้
ครับ
ลากยาวมาถูกไหมครับ
ครับ ครับผม
แล้วต่อมาคุณธนิตก็ไปเคลียร์แล้วถูกไหม
เคลียร์หมดแล้วครับทุกทุกทุกบริษัทแล้ว
ปิดบัญชีเป็นศูนย์แล้วถูกไหมครับ
ครับผม
โอเคแล้วตอนนี้ยังไงครับคุณธนิต
ตอนนี้คือผมต้องการจะทำแบบเออผ่อนซื้อบ้านซื้ออะไรครับก็ก็ทำไม่ได้
คุณธนิตครับ
คือจะจะไปเอาคอนโดที่ที่ที่ภูเก็ตนะครับแต่ก็ไม่ไม่ผ่านนะไม่ผ่านเครดิต
คุณคุณ คุณธนิตครับถามคุณธนิตก่อนคุณธนิตมีคุณธนิตค้างแล้วเพิ่งปิดปิดไปนานยังครับ
ครับ ปิดปีนึงครับประมาณปีนึงได้ครับ
ปีกว่า
หนึ่งปีกว่าโอเคคุณธนิตมีรายได้เท่าไหร่ครับตอนนี้
ครับ ไม่ไม่ไม่ถึงกว่าครับประมาณปีนึงคือปี
ประมาณหนึ่งปีปีพอดี
ปีพอดีนะประมาณปี
โอเคเอาหนึ่งปีคุณธนิตมีรายได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
เอ่อเงินเดือนตอนนี้สองหมื่นแปดร้อยครับ
สองหมื่นกับแปดร้อย มีค่าใช้จ่ายส่วนตัวประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ ที่จ่ายส่วนตัวก็ ส่งทางบ้านก็ประมาณหมื่นนึงฮะ
อ่าหมื่นหนึ่ง
ประมาณหมื่นครับ
เหลือหมื่นหนึ่ง
ครับ
ถูกไหมครับคุณธนิคุณธนิตมีหมื่นหนึ่งแล้วมีหนี้อย่างอื่นอีกไหมครับที่จะต้องจ่าย
ครับ อ๋อไม่มีครับ
หมื่นหนึ่ง
ครับ
เพราะกินใช้ส่วนตัวเท่าไหร่ครับ
เอ่อปกติใช้ส่วนตัวก็ได้คือคือผมมีรายได้พิเศษก็มีพวกทิปพวกเอ่อ service charge ของโรงแรมฮะกลางเดือน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอาเอาเฉพาะตรงนี้ก่อนกินใช้ส่วนตัวประมาณเท่าไหร่
ก็ประมาณหมื่นนึงฮะ
หมดแล้วถูกป่ะ
ครับ
อ่าพอคุณธลิต นึกภาพออกนะครับมี สองหมื่นแปดร้อย นะ
ครับ
ส่งบ้านหมื่นหนึ่ง ใช้กินใช้ส่วนตัวหมื่นหนึ่งเหลือแปดร้อย
ค่ะ
คุณธลิตครับ
ส่งส่งบ้านไม่ไม่ถึงหมื่นนะประมาณเดือนหนึ่งห้าพันหกพันนะครับ
อ่ะห้าพัน
อ่าสมมติว่าห้าพันเหลือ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 ห้าพัน
เหลือห้าพันค่ะ
ครับ
เหลือห้าพันบาท แล้วเวลาคุณธนิตจะไปขอกู้ใหม่
ครับ
เขาบอกหรือเปล่าเขาว่าผ่อนเดือนเท่าไหร่
อ่าประมาณเดือนเจ็ดแปดพันนะฮะ
แล้วอีที่เหลือสองพันจะเอาจากไหน
เจ็ดพัน อะไรนะฮะ
ก็คุณธลิตมีเงินเหลือห้าพัน แต่ว่าต้องผ่อนของเจ็ดพัน
ครับ
แล้วแล้วอีกสองพันที่มันหายไปแล้วจะเอาจากที่ไหนมาผ่อน
อ๋อพอดีผมเช่าบ้านเนี่ยครับผมก็เอาจากที่เช่าบ้านนั้นนะฮะไปไปผ่อนคอนโด
อ๋อมีค่าเอ่อคือตัวตัวตัวเราไม่อยู่บ้านเช่า
ผ่อนบ้านผ่อนคอนโดใหม่ อ่าครับใช่ครับ
เอ๊ะตัวเลขมันเพี้ยนเพี้ยนน่ะคุณธลิต
อยู่บ้านเช่าคือมีการเปิดให้เช่าบ้านด้วยเหรอคะคุณธนิตหรือยังไงคะ
คือ ไม่ไม่ผมเช่าบ้านอยู่ครับตอนนี้คือผมเช่าห้องอยู่
ค่ะแล้ว
ทีนี้เช่าห้องอยู่ก็เดือนประมาณสี่ห้าพัน
แล้วเช่าค่าเช่าค่าเช่าห้องเนี่ยค่าเช่าห้องมันอยู่รวมในห้าพันเปล่า
สี่พันหกพัน ครับรวมรวมหมดเลยครับ
ฮะ
อ๋อคือตอนนี้เช่าบ้านอยู่แต่ถ้าไปปะ
ไม่ไม่คือคือหมื่นหนึ่งในหมื่นนั้นนะครับ
ค่ะ
คือผมส่งกลับเอ่อโทษนะครับผมผมส่งกลับบ้านประมาณเดือนห้าห้าพันหกพัน แล้วก็ผมใช้จ่ายประมาณหมื่นหนึ่งคือในหมื่นนั้นก็ประมาณ ประมาณว่าเออผมต้องจ่ายค่าเช่าบ้านด้วยประมาณสี่พันห้าครับ
โอเคเข้าใจละ
อืม
คุณธนิตคุณธนิตเนี่ยมีเงินเหลือจริงๆอยู่ในมือเนี่ยประมาณไม่เกิน หกพัน
ครับ
นะ
ครับผม
บวกกับรายได้พิเศษค่าทิปต่างๆแต่พวกนั้นเนี่ยเขาไม่ได้มาคำนวณเพราะว่ามันมีรายได้ไม่แน่นอนถูกไหมครับ
ครับ ครับครับ
โอเค
ครับ
คุณธนิตครับ
ครับ
คุณธนิตเคยค้างชำระในอดีต
ครับ
นะครับ แล้วทีนี้สถาบันการเงินเขาเห็น
ครับ
เขาก็กลัวว่าเขาก็กลัวว่า
อืม
ครับ
นะเรามีรายได้สุทธิ
ค่ะ
สองหมื่นเนี่ยแต่มีเงินอยู่ในมือเนี่ยประมาณสัก ห้าพัน หกพัน
ครับ
เคยค้างอย่างยาวนานในอดีต
ค่ะ
ครับ
แม้ว่าจะผ่านมาแล้วประมาณหนึ่งปี
ครับ
นะครับความสามารถในการชำระหนี้ของคุณธนิตเนี่ยเวลานี้ไม่ได้ถือว่าดีนัก
ครับ
นะครับพูดง่ายๆกำลังฟื้นไข้
ครับ
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคุณธนิตก็ต้องคุยกับสถาบันการเงินให้เข้าใจว่า
ครับ
เหมือนกับที่บอกผมว่าก้อนนี้ผมเอาไปจ่ายอะไรก้อนนี้เอาไปจ่ายอะไรผมเหลือมาผ่อนคอนโดเนี่ยตรงไหน
ครับ
นึกออกไหมครับแล้วคอนโดที่ไปผ่อนเนี่ยมันต้องมีตัววางดาวถูกไหม
อ่าตัวนี้ไม่มีฮะที่ที่ที่ผมจะเอาจะไม่มี
อ่าไม่มี
อืม
อ่าโอเคงั้นไปคุยกับคุยกับแบงค์ให้เข้าใจตรงกันว่าผมมีรายได้เท่านี้ผมบริหารแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ครับ ครับ
ถูกไหมครับอธิบายเขาก่อน
ครับ
แล้วในอดีตที่เคยค้างเพราะอะไรเล่าให้เขาฟัง
ครับ
ทุกวันนี้คือเขาเห็นก็คือเขาเห็นคุณคุณเขาเห็นคุณธนิตก็คือว่ามีรายได้สุทธิรายได้รายจ่ายแล้วไม่มากไม่มากไม่มาย
ค่ะ
ครับ
ในอดีตเคยค้างแต่ไม่เคยบอกเหตุผล
ครับ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสองอย่างปนกันก็คือความสามารถในการชำระหนี้เพิ่งฟื้นไข้ สองก็คือว่าเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมาเคยค้างค้างอย่างยาวนานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องถามว่าคืออะไร
ครับ
อืม
คุณธนิตเนี่ยเคยเป็นหนี้ เอ็น พี แอล มาก่อน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็น เอ็น พี แอล มาก่อนโอกาสที่จะได้สินเชื่อใหม่เขาก็ต้องเข้มงวดมากขึ้นกว่าปกติ
ครับ
อืม
ผมยกตัวอย่างครับคุณธนิตครับผมเป็นเพื่อนคุณธนิตไปยืมเงินคุณธนิตนะครับยืมเงินไปซื้อของเทสโก้โลตัสเนี่ย ยืมยืมเสร็จใช้ใช้เสร็จผม ก็ไม่มาจ่ายคุณธนิตเลย
ครับ
คุณธนิตมาทวงผมผมก็บอกว่าผมเอาไปให้กับที่บ้านญาติญาติญาติไม่สบาย
ครับ ครับ
อืม
ครับ
แล้วก็หายไปหนึ่งปี
ครับ
ต่อมาผมก็เอาเงินมาคืนคุณธนิต
ครับ
คืนเสร็จปุ๊บ ผมบอกคุณธนิตว่าเออคุณธนิตผมขอกู้ใหม่
ครับ
คุณธนิตให้ไหม
อืมคือคืออย่างนี้นะครับผมขอบอกนิดนึงว่าทางที่ผมไปกู้แล้วก็ คือไม่ผ่านเลยผมผมไม่ได้เอ่อให้ให้เหตุผลหรือให้ให้อะไรเขาเลยฮะเขาเขาไม่ได้สอบถามอะไรเขาเลย
ก็ก็ถึงบอกไงครับว่า ก็คุณธนิตไม่บอกอะไรเขาเลยอ่ะ
ถูกไหมครับ
ถูกไหมครับ
ไม่ไม่เขาไม่เปิดโอกาสให้ผมนะครับพอผมไปยื่นกู้ปั๊บเขาก็ส่งส่งจดหมายมาเขาบอกว่าไม่ผ่านนะประมาณนี้ฮะ
แบงค์อะไรแบงค์อะไร แบงค์อะไร
ธนาคารอะไรคะ
ครับใช่
ธนาคารอะไรคะคุณธนิตคะ
ก็เอ่อไทยพาณิชย์ แล้วก็ธนาคารอาคารสงเคราะห์คือ
อืม
อ่า
ทุกธนาคารนะที่ยื่นไปเขา
ไม่ให้ผ่านหมดเลย
พอ เออใช่ใช่ฮะพอคือก็ก็ตอบกลับมาเลยว่าเอ่อ
ค่ะ
เขามีหนังสือตอบมาใช่ไหมเขามีหนังสือตอบ
ทางเราไม่ไม่สามารถประมาณนี้ฮะ ก็ไม่ไม่เปิดโอกาสให้ผมแจ้งเหตุผลนะว่า
ไม่ไม่เขามีหนังสือตอบป่ะ
คือที่ผ่านมา เออก็ก็มีหนังสือตอบมาว่าเออของคุณ
มีหนัง ไม่ผ่าน
เออไม่ไม่ไม่ครับไม่ไม่ผ่านแล้วก็ไม่สามารถดำเนินการได้ตอนนี้
ไม่สามารถอนุมัติให้ได้
ค่ะ
ฮะคือ
คุณธนิตครับ
ประมาณครับ
ประเด็นประเด็นของคุณธนิตมีอยู่มีอยู่สองข้อ นะครับเพราะผมดูผมฟังจากข้อเท็จจริงนะครับยังไม่ได้เห็น
ครับ ครับ
ยังไม่ได้เห็นที่คุณธนิต
ครับ
Statement ค่ะ
statement นะครับ คุณธนิตมีรายได้อยู่ในช่วง สองหมื่น กว่าบาท เป็นกลุ่มที่ไม่ใช่ว่ามีรายได้สูง
ครับผม ครับ
นะครับเพราะปกติรายได้เนี่ยเขาจะดูประมาณ
ค่ะ อืม
สามถึงสี่ หมื่นบาทขึ้นไป
ค่ะ
ครับผม
นะครับสองก็คือว่าใน สองหมื่น กว่าบาทเนี่ยมีภาระเนี่ยกว่าครึ่ง
อืม
ถูกไหมครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
กินใช้ส่วนตัวเหลือจริงๆเนี่ยประมาณอย่างที่ผมบอก ห้าถึงหกพัน บาท
ครับ
นะครับ แล้วในอดีต เคยครับวันหลังเวลาคุณธนิตจะไปขอกู้ใครนะครับเขียนเรื่องทำเขียนเรื่องให้มันให้มันชัดว่าเพราะอะไร
ครับ
ค่ะ
อืมอ๋อครับ
เรารู้ปัญหาแล้วเขียนเข้าไปแล้วก็คุยกับเขา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คุณธนิตไปไปคุยกันเมื่อครั้งที่แล้วคือ ยื่นเอกสารอย่างเดียวแล้วมารู้ความจริงทีหลัง
ครับ
ยื่นใหม่ครับไม่มีทางอื่นยื่นใหม่
คือ
นะคะ
คือคือคือทางทางทางที่ผมไปยื่นนะที่ผมไปเขียนเอกสารอะไรฮะ
ค่ะวันนี้หมดเวลาก่อนเดี๋ยวไว้ติดต่อ ค่ะ
คือทางพนักงานนี่ก็เขาไม่แนะนำอะครับ
ค่ะค่ะ
คือทาง
เอาไปอย่างนี้คุณธนิตเราเวลาเวลาเราหมดแล้ว
เอ่อคน
อ่า
โทรนะครับโทรโทรศูนย์สอง
อ่า ครับ ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่นะครับ
โทรศูนย์สอง โทรโทร
เดี๋ยวทีมงานรายการจะบอกเบอร์ให้นะคะคุณธนิตนะคะ
อ่าบอกเบอร์ให้นะครับ
ครับครับ
โอเค
ค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่จริงๆ แล้วก็อย่างที่ทางคุณสุรพลบอกไป ปัญหาก็คือเกิดจากดูแล้วรายรับรายจ่ายกับเคยเป็นหนี้มาเนี่ย มาดูแล้วจะไม่พอที่สถาบันการเงินเขาจะให้คุณกู้เขาได้
คือ
ให้เขากู้ได้
คุณสมบัติไม่ตรง
คุณสมบัติไม่ตรงนะคะ
ตกคุณสมบัติตกข้อแรกก็คือเรื่องของความสามารถในการชำระหนี้
อืม อืม ข้อที่ข้อแรกที่สำคัญที่สุดด้วย
ไม่เกี่ยวกับเครดิตบูโรเป็นข้อที่บอกว่ารับจ่ายนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
มันเหลือน้อย
อืม นะคะ วันนี้ค่ะก็หมดเวลาของรายการลุงแจ่มออนแอร์แล้วนะคะ ขอบคุณคุณสุรพลโอภาสเสถียรค่ะ ผู้จัดการใหญ่บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
นี่นะคะ ดิฉันและคุณสุรพลทีมงานรายการลุงแจ่มลากันไปก่อนค่ะ พบกันใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ สวัสดีค่ะ